Surprise, motherfucker.
กวนตีนขมับแม่ง
This is Sparta!
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมโคนิโกะ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นลิเลียน่าป่านะครับ ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่นแบบ สไตล์ผมความคิดผมนะครับ ว่ามันจะ work หรือเปล่า อันนี้ผมก็มาทดลองนะครับ ว่ามันจะ work หรือเปล่าเนี่ย มาดูกัน
ついでに人間の生活を
ผมจะเล่นเป็น item ฟาร์มประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวออก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
行くわよ、おちびちゃん。行くわよ、おちびちゃん。
โอ้สลิมออกของ roam ด้วยนะครับ โอ้โห มาแปลกครับเกมนี้ เพราะว่าตอนต้นเกมที่แรกนะครับ เพราะว่าสลิมที่แรกเขาได้ตำแหน่ง roam นะครับ แต่เขาแบบ เหมือนเขาจะพยายามอยากเล่น carry นะครับ แต่ไม่ลงตัวฝั่งก็ไม่ยอมนะครับ โอ้โห ทำไมมันถึกจังวะเนี่ย ไม่ลงเลย เสีย buff ไปก่อน เอ้ย เสีย creep เล็กไปก่อนนะครับ มี buff ฟ้าไม่เป็นไร ก็จะฟาร์มยากหน่อยนะครับ ไม่อยากได้สัตว์ตายเลยเหี้ยเอ้ย อะไรวะ
たこ焼きから
โอ้ย จะเสียบทะลุชาตินี้
これでも食らいなさい。liliana。
อื้อหือถ้ามีแปลงร่างอีกรอบนึงจะแตกไงเนี่ย จังหวะนี้เจอแล้วครับรู้สึกว่าจะเห็นย้อนแวบๆนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้เอาดิเพื่อนเอาดิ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 
What? What the fuck?
เอาเฮ้ยโอ้ skill มั่วละไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งปา skill มั่วจังวะเล่นล็อกอัตโนมัตินะครับ โอ้โหมันปาไปไหนของมันวะ โอ้โหไอสัตว์ได้แค่สกิด
liliana 参上。
แฟดป่วนมากเลยเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ กลับเงาก่อนได้เปล่า ไม่กลับเงานะครับ เฮ้ยมึงใจเย็นเลยเพื่อนโอ้โห มาโดนด้วย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อ้าวจังหวะนี้วิ่งหนีลูกแก้วกูนะมึง เดี๋ยวเราคติหอกตะลิมครับจังหวะนี้ปั้งครับ
An enemy has been defeated.
ตายครับ จังหวะนี้เราก็เล่นยากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแต่เขาเลยเราคนเล่นยากนะครับเพราะว่ามัน <laughs> ไม่ใช่ตัวที่จะมาฟาร์มนะครับเลียนาเนี่ยมันก็เป็นติ๊กในป่าว่าเป็นตำแหน่งฟาร์มนะครับแต่ไม่ไม่เหมาะสมครับตัวอื่นดีกว่า แล้วมันจะแย่ง buff แดงกูเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยสลิม ไม่ได้นะไอ้เหี้ยแม่งเอา buff แดงไปเฉยเลยเดี๋ยว
แช่แช่
อะไรครับเนี่ยคิวก็ให้ฮะโอ้มันเอาพาณิชย์มานะครับ โอ้โหสลิมกูโยนเต็มที่เลย เหี้ยเอ้ย เอออย่างนั้นกรรมกรช่วยอยู่เอามองในแง่ดี ว่าจะทำไมมา buff แดงกูวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เอาพาณิชย์มันทำไมวะ
Defeated. Enemy double kill.
เพื่อน เอากลับแล้ว
An ally has been defeated.
これでも食らいなさい。
ทำไมมันปา skill มั่วจังวะเนี่ย ไม่ได้นะครับถอยก่อน โอ้ยเอาฟาร์มมาสองเลยเฮ้ยเอ้ยตาดิม เล่นยากนะงานนี้ carry กู
こんにちは。私は陽子共同発展委員会の名誉理事 liliana です。
ดูทั้งเวลไปทั้งเงินเลยกู
liliana 参上。
An enemy has been defeated.
ทำไมมันไม่ฮีโร่ขาตายเลยวะเนี่ยโอ้โหไม่ยอนอยู่นะครับแต่แม่งไม่น่าจะเล่นได้เหมือนกันเนี่ย
Enemy ultimate.
行くわよ、おちびちゃん。
โอ้ไม่ได้ดิ ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวผมพร้อมสละสละชีวิตแล้วครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ยเชี่ยมาหลอดนี่ว่า
Ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยทำไมมันหนืดจังวะ
You have defeated an enemy.
ออกไม่ทันนะครับตายไปก่อน ดูจากลักษณะ
An ally has been defeated.
แล้วครับ กำลังจะได้ไอเทมนะครับมาแล้วครับไอเทมผมเอาเนสลิม
Enemy double.
นี่เหมือนเขาจะมาแบบ
ねえねえ、花火大会が始まるわよ。
ยังไงครับเขาได้ตำแหน่ง roam นะครับอันที่จริงแล้วเขาก็เอาพาณิชย์มาแล้วคือคือเขาก็แย่งผมฟาร์มแล้วเขาก็แย่งคนไอ คนที่เล่นไอริ roam นะครับทิกเตอร์ที่แรกจะมาเล่นแบบ offlane นะครับ ทำไมมึงโยนจังวะเนี่ย จะไหวหรือเปล่าครับดูกันนะครับ
たこ焼き、唐揚げ、
An ally has been defeated.
โอ้ยมึง อย่าเพิ่งรีบ ไอสัตว์ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เราต้องลอยบ้านแล้วมั้งครับดูจากลักษณะแล้ว
人間の寿命は花火と一緒で
เฮ้ยถอยมาดูมันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไม่เข้าถอยมามันเคลียร์คลิปก่อน
儚くも素晴らしい。
แม่งโคตรเป็นงานเลยพวกนี้
Enemy onslaught.
นั่นไง โอ้มึงไม่ให้กูทำอะไรได้เลยได้ไงวะ
父の仕事で京都に来たの。ついでに人間の生活を体験するわ。計画通りよ。
Your tower has been destroyed.
เหมือนเขาจะไม่พอใจนะครับที่ได้ตำแหน่งไอ้นี่โรม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
皆さんに浴衣をお披露目するわ。
ระวังเพื่อนไปแล้ว
Enemy
歩くのは少しも
นะครับเขาเขาพยายามแย่งบัฟ
bloodbath.
大変ではなかったわ。
แย่งอะไรอยู่นะครับ
終身封印。
โดนจัดนะครับตอนนี้
行くわよ、おちびちゃん。
คือผมไม่ได้บัฟฟ้านะครับเขาเอาไปสองตัวแล้วบัฟฟ้าคือเขานิสัยไม่ดีมากครับแบบนี้ คือแย่มากสลิม
Your team has destroyed a tower.
มุมเด่นไม่ได้นะครับ
An enemy has been defeated.
ทำได้แค่ skill สกิดไว้นะครับ
You have defeated an enemy. Shut down.
เอาแก้วไล่ไปแล้วครับแต่วันนี้ต้องถอยนะครับนาคอส
Enemy bloodbath. Shut down.
行くわよ、おちびちゃん。
อย่าอยู่ใกล้กันไอ้เหี้ยเดี๋ยวแฟดมามันก็รวบสองหรอก
行くわよ、おちびちゃん。
นี่ไงดีนะแฟดไม่เล็งกูเหี้ยไม่งั้นตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
ทีแรกกะ ว่าจะมาโยนเขานะครับแหมเจอเขาโยนกลับไอ้เหี้ยแม่งเหวอเลยจังหวะนี้นะ หมดกันเลยโก
Your team has destroyed a tower.
ทีแรกผมกะจะมาออกไอเทมประมาณนี้เลยนะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับ แต่คือมันเจออย่างนี้เขาโยนกลับคือเหี้ยเหวอเลยครับ โยนเขาเจอเขาโยนเหี้ย
Your tower has been destroyed.
มึงว่างกันหรือไงแม่งมาจุดประทัดอยู่เนี่ย โอ้โหไม่เข้านะครับต้องออกจอเกาะละจอเกาะเออไม่ใช่จอเกาะที่เหี้ยมันเกาะมาทำบ้าอะไรออกจอเวทนะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ยังหลบได้ครับจูกูไม่ได้อยู่ เซตไอเทมเซตนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ลงแรงนะครับถ้าลงแรงไม่แนะนำดีกว่า
Tower destroyed.
<laughs> เมดก็ควรเล่นเป็นเมดแต่อย่ามาทำอย่างนี้เลยครับ ไอ้ซอยอยู่ซอยอยู่ซอย
An enemy has been defeated.
นี่ไงมึง เก่งเหรอ
You have defeated an enemy.
เก่งเหรอโอ้โห จังหวะนี้ก็เอาไปเจาะเกาะก่อนแล้วกันครับแบบ damage ไม่ไหวละ คือไม่เข้าเลยนะครับ skill ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ต้องเล่นเจาะเวทละ จะไหวเปล่าวะเนี่ยกู กูก็ต้องดูเลือดก่อนวะ อันนี้ก็เซตลองนะครับผมเพิ่งผมเพิ่งคิดได้แล้วก็เล่นเลยนะครับเนี่ยมันก็เลยแบบแปลกๆหน่อยครับ อ่าส่วน liliana เนี่ยผมเล่นจนไอ้นั่นแล้วครับชำนาญแล้วครับเมื่อแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะครับก็เล่นเหมือนเหมือนเดิมครับ มันไม่ออกมาหรอกเพื่อนโง่หรือเปล่าเนี่ย
An ally has been defeated.
ไปนู่นแล้ว
Pursue the enemy, Arthur.
An enemy has been defeated.
เหี้ยสวยแล้ว
Surprise, motherfucker.
Ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โหพลาด
Kill.
โอ้โหพลาดเลยจังหวะนี้ โอ้ไม่น่าเลยกู เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเพื่อนมากันก่อนโอ้ยไม่น่าพลาดเลยกูพลาดจังหวะเดียวตายเลยนะครับ
Habis pagi, mana tuh I T B.
Your team has destroyed a tower.
ねえねえ、花火大会が始まるわよ。
An enemy has been defeated.
โอ้โหนายคอสกูโอ้โห
Double kill.
สลิมกูหล่อเลยครับจังหวะนี้ ไปเปล่าต้อง
キュウliliana 参上。
ช่วยแล้ว โดนสลิมฆ่าหมดไม่ใช่นะมึง
これでも食らいなさい。
Onslaught.
โอ้โหปล่อยไม่ได้เลยวะ นะครับจังหวะชนะจะมาแล้วครับเนี่ย
Destroyed a tower.
เฮ้ยได้อยู่นะเว้ยได้อยู่ได้อยู่
Your team has destroyed a
เราดัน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 
Your team has destroyed a tower.
กูไม่ไหวอะไรเฮียแม่งดันทีเดียวกูเกือบตายสัตว์
An enemy has been defeated. Bloodbath. Double kill.
โอ้โหชนะเฉยเลยนะครับจังหวะนี้แต่ยังไม่ไปเล่นตามนะครับจะโยนเขาเจอเขาโยนนะครับจังหวะนี้
Tower.
แต่ว่าเขาเล่นเก่งกว่าเรานะครับ โอเคครับชนะเฉยเลย เอ่อก็ ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่าเอาดีๆนะครับ ถ้าว่าเอากันดีๆ ก็มันน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้า มันก็พอเล่นได้แหละครับเอาจริงๆ แต่ว่าถ้าลงแรงก็ไม่แนะนำนะครับ แบบนี้ ถ้าไปเล่นหนุบๆก็เล่นได้อยู่ อารมณ์เหมือนแฟดกายภาพเลยนะครับ เนี่ยได้อันดับสองของ เอ็ม วี พี นะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นสลินนะครับ เจอโตโยนแบกเกมซะงั้น <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ชอบแบบไหนก็ลองถามมานะครับเผื่อทำได้นะครับ แบบนี้ครับ อะไรประมาณนี้ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำหรอกครับ แต่ว่า แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่นะครับ เนี่ย ก็ ไม่เล่นนานนะครับ อันนี้ก็ลิเลียน่านี่ก็ผมก็ไม่เล่นนานแล้วเหมือนกัน อันนี้เพิ่งก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ อันนี้เพิ่งตาที่สองตาที่สามครับ ยังไม่คุ้นมือเท่าไหร่